Shaw.
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินตำห้ากษัตริย์นำเบนบ่แม่นบ่แม่นสามกษัตริย์เด้นี่ห้ากษัตริย์จ้ะ
Fernandes, behind him.
ตำห้ากษัตริย์ เดี๋ยวเห็นบ่น้อ
Good
ตำห้ากษัตริย์จ้า
save, but again, United asking the question.
มีทั้งปู มีทั้งกุ้งมีทั้งปลาแซลมอน มีทั้งดักแด้ มีทั้งบักเสร็จบักคุงมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
Early on.
มื้อนี้มีของแซ่บของนัวมานำเสนอแต่แน่ๆมันปูนา ปูนาดอง ของแซ่บของนัวพี่น้อง อันนี้กระปุกละสิบห้าอันนี้กระปุกละสิบ
Cup tie here.
จับต้องได้สบายพี่น้อง กินรสจ้าคนขาบ่หล่นดอกกระปุกละสิบมันนะพี่น้อง อันนี้เป็นมันปูนาได้นี่พี่น้องเด้อ
Home league game against Manchester United since August nineteen ninety-five,
ส่วนอันนี้เป็น ปูนาดอง
opening day of that season.
จับต้องได้กินได้พี่น้องบ่ต้องไปย้านบ่ต้องไปกลัว
Until such time as
กินโลด
something stops
โควิดแฮงมาจั่งซี้
the game
มื้ออื่นมื้อฮื้อจักเฮาสิตายจักสิยังกินไปโลดพี่น้อง กินให้มันอ้วนๆเป็นพี่ๆคือแม่ยายเบนเนี่ย มาเด้อมาเด้อ
Half, Alan Hansen.
สนใจทักมาได้เด้อจ้าทักแม่ยายเบนมา
Anything with kids?
เพิ่นสิโทรมาหาก็ได้เด้อ
Now playing with two levels above the
นี่จ้ะ เอาไปอุ่นใส่ไมโครเวฟก่อนเด้อพี่น้องเด้อกินบ่หมดให้เอา
Until they
กินบ่หมดให้เอาใส่ตู้เย็นไว้
with those kids.
นี่เป็นอุ่นใส่ไมโครเวฟมาแล้วบ่ต้องตุ้ยหลายมันเปลือง <laughs>
Ian Taylor, Mark Draper and Gary York, who went on to become
แซ่บ อันนี้น่ะ
a United hero in his own right.
มันปูฟาร์มปูนาขอนแก่นเด้อพี่น้องอืมสุกัญญาแซ่บถ้าอยากให้มันแซ่บเราต้องเอาไปอุ่น ก่อนพี่น้อง
It's a big end to the season for Ross Barkley as well.
ให้มันอุ่นๆเรามา กินนำข้าวเหนียวร้อนๆตุ้ยข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็ได้พี่น้อง
Not sure where his future lies. He had one of his better performances against Everton last time out, but hasn't really influenced the game as
แต่ว่าเป็น คนกินเผ็ด เป็นก็ตุ้ยแล้วเป็นก็ เสียมาตุ้ยใส่ น้ำตำหุ่ง
of late. Started this one poorly as well. Scott McTominay's keeping him
แซ่บอีหลีพี่น้องบ่ตั๋วหรอกบ่อยากได้เงินปานนั้น
ball away a fair bit earlier.
บ่เสี่ยงดอกพี่น้องอือข้าวก็เหนียวดีดีของบ่แซ่บบ่ขายพี่น้องเพราะหยังบ่อยากให้คนมาโทรมาด่าบ่อยากให้คนด่าให้บ่อยากให้คนเว้าพื้นทีหลัง
Wan-Bissaka, McLean do have a corner.
ข้าวแซ่บของแซ่บเราก็ต้องบอกว่าแซ่บบ่แซ่บเพิ่นก็สิบอกว่าบ่แซ่บ
Ball.
เพราะว่าหยัง
Straight away,
กระปุกละสิบเหรียญหนึ่ง
the referee asking the question.
กำไรจักเหรียญสามเหรียญกระปุกหนึ่งเต็มที่ตอนสว่าคันว่าสามเหรียญก็เต็มที่จักสิได้ฮอดสามเหรียญบ่เท่านั้นล่ะ
Question about whether it hit the arm of
เพราะว่า ค่าขนส่งมาจาก
This will be the one.
กรุงเทพกรุงเทพมาหาดใหญ่ก็เท่าใดแล้วพี่น้อง
Bounce up.
เพราะว่าต้องอัดน้ำแข็งมาตลอด
He's back onto his arm.
บ่แม่นว่าก็สิได้กำไรหลายๆพอสิได้ไปตั๋วกระป๋องละสิบเหรียญหนึ่งจักสิไปตั๋วคนบ่แซ่บอิหยังคันบ่แซ่บนะคนมาด่าเจ้าของเฮ็ดหยังแม่นบ่
Going short.
แซ่บ
Oh, gives it him back. Here's my target.
อืมข้าวแหม
My target.
ข้าวมันเหนียวพี่น้องมาเด้อแซ่บข้าวเหนียวติดมือดีหลายสมกับว่าข้าวเหนียวพี่น้อง
Smith still to The Solskjaer team with
มันปูแซ่บคักแน่แซ่บแน่
trusty Craig Shakespeare over his shoulder.
ใครอยู่เมืองไทยก็สั่งเอาเด้อยี่ห้อเนี่ย อยู่สิงคโปร์มาสั่งกับเบลโลด ส่งฮอดหม่องพี่น้องกระป๋องละสิบเหรียญ แซ่บคัก
Panicking opposite there was uh,
มันปูแท้ๆนี่พี่น้องมันปูแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะ มันปูแท้ๆนี่ล่ะสุกัญญาเด้อพี่น้องเด้อ มันปูแท้ๆ กินบ่หมดเอาใส่ตู้เย็นไว้
McGinn bounced off Traore, came again to Traore.
ปุกละสิบเหรียญก็บ่ได้น้อยบ่ได้หลายเด้อพี่น้อง ก็สมราคานี่ล่ะ
United a few issues by
กินเป็นอาทิตย์ก็บ่หมดดอก
Ollie Watkins also likes to run that channel down the left as well, between Wan-Bissaka and Lindelof.
มื้อนี้ของมาใหม่ทั้งแมงสะดิ้ง ทั้งดักแด้พี่น้องทั้งมันปูมันปูเนี่ย ปูนาก็มีมันปูมื้อนี้มาสามสิบกระปุก
Target is coming over.
หมดแล้วก็ค่อยสั่งใหม่นี่สั่งมารอบที่สองเด้อพี่น้องคันบ่แซ่บสิบ่สั่งมารอบที่สองสังเกตเบิ่ง
Left-footed in swing to this set piece. That will interest Mings. McGinn is on the goal.
ไปอยู่กับมาเด้อตามบริษัทห้ากษัตริย์เนี่ย
Sees the property of Wan-Bissaka. Ollie Watkins
สนใจทักแม่ค่ะเข้ามาเด้อจ้าเด้อ